ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเนี่ยไม่ได้กะว่าจะทำคลิปนี้ครับผมนะแค่จะเปิดกันขำๆอยู่ใน Discord นะครับแต่เผอิญว่าเปิดกันเยอะก็เลยกลายเป็นคลิปนี้ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนั่นเองนะครับใบบวกห้าครับเขาเรียกว่าเปิดทิ้งไง
บวกห้าก่อนได้ไหม มันมีอยู่สามใบใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่สามใบสองพันแต่เราเติม
ไหนไม่รู้ผมกดเลยผมไม่รอแล้วผมไม่รีรอแล้วผมทีเผลอ
คูณสอง <laughs>
<laughs> ผมทีเผลอเฮ้ยเฮ้ยสเปน
อุ้ยไฟ เฉยเลย
เฮ้ย ซี เอ็ม
ชาบีชาบีซีซี
เฉยเลยวะโอ้โห
โอ้
แสนสอง
ดูบาร์ซ่าด้วยใช่ไหม
ใช้ได้ ได้ไหมอันนี้ใช้ได้ไหม
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
มามีลุ้น
เฮ้ยอย่าคิดนานอย่าโหลดนาน
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเกม
คุณล็อกผมไม่ได้คุณล็อกผมเปล่า
ไฟไหมเฮ้ยไฟ
<laughs> โอ้ยเอาเอ็น
เฮ้ย
เอลเอ็น
เฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วบี
สเปน
โอ้ยนึกว่ากองหน้า
บี
ปูโยเปล่า
เอลเอ็นโอ้โหโย
เยลโล่เยลโล่โอ้โห
โอ้เยลโล่ต้องแทนโอ้โหจบแล้วกู
ยังยังคุณมันใบสุดท้ายนู่นใบนี้มันไม่ใช่ใบชูโรง
ยังเหลือเหลืออีกแพ็คนึงเหลืออีกใบหนึ่ง
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
โอ้ผมหลอนหมดแล้ว
ยังครับเหลืออีกใบหนึ่งครับ
<laughs> คุณใจเย็นๆคุณใจเย็นๆเออใบ
นี่แหละนี่แหละ
ผมหลอนหมดแล้วเอ้ย
นี้ ขอแค่บวกแปดคุณก็รวย
ยูทีนะ ยูทีกับเมตาลิสเท่านั้น
โรนัลโดปะโรนัลโดเมนาลิสบวกแปด
จัดไป
อย่านะมาเป็นบราซิล เอสทีเนี่ย
ริชาร์ลิสันก็รวย
ขอให้แปดขอให้แปดขอให้แปด
มา
อะไรก็ได้ขอแปดอ่ะ
นี่ท่านครับบวกแปดเรา
ขอให้แปด
เดี๋ยวไปคิดนายเรามีคิดนายเราอ่ะ
แค่แปดอ่ะ แค่แปด
อย่าคิดนาน
แค่แปด
ซีแมน
ไปมา แปดไหม
เฮ้ย
ฝรั่งเศสปีซ้ายเอ็มบัปเป้ไหม
ไม่มี
ไม่ใช่ใครวะ
แบงครับแบง
อุ้ยชิโนล่าสามล้าน
จีโนล่าสามพัน เออแค่นี้ผม
คุณ happy นะคุณ success นะ
ผม happy แล้วผม happy
ได้แล้วน่ะ
<laughs>
ได้ตังค์
ขายได้ด้วยตัวนี้เก่งเก่งมากสองเท้าจิโนล่ามาดูเพื่อนผมไปแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูของผมบ้างนะครับคุณผู้ชมมาอ่าแพ็คเหมือนกันนะฮะอันนี้คือดิวกันแบบเปิดขำๆนะคุณผู้ชมแล้วคือ
โซล่าแล้ว
ไอ ดี อื่นนะผมเปิดไปแล้วตอนแรกอ่ะ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี สำหรับสายฟรีด้วยครับซึ่งผมดองมาจนได้เปเล่แล้วตอนแรกว่าจะทำ full บราซิลครับจนกระทั่งมีซีรีส์ full บราซิลมาก็เลยล้มเลิก ไอ ดี นี้ไปครับเพราะฉะนั้นครับในเมื่อเราไม่ได้ใช้งานอะไรนะครับแล้ว เอฟ ซี มันมีคูณสองพอดีจัดไป หนึ่งพัน บาทครับคูณสองเป็น สองพัน คุณผู้ชมครับมาเดี๋ยวเรามาจัดกันนะครับคุณผู้ชมอันนี้คือผมปิดไมค์นะแต่ก็ยังแชร์จอกับเพื่อนๆอยู่นะครับเพื่อนผมก็ถือว่าร่ำรวยอยู่นะต้องบอกว่าเป็นการเติมแบบหลักพันครั้งแรกๆเลยนะอันนี้คือปกติแบบแทบจะเป็นสายฟรีคนนี้แต่ก็แหมเหมือนแบบเงินเดือนออกพอดีอะไรเงี้ยนะครับมาผมก็เลยแบบเดี๋ยวเปิดเป็นเพื่อนนะครับคุณผู้ชมก็เลยเกิดคลิปนี้ขึ้นมาแล้วเมื่อวานเนี่ยผมเปิดแบบเล่นๆกับเพื่อนไปนะฮะตอนแรกก็คือไม่คิดว่าจะแบบมาทำคลิปอย่างนี้หรอกกะเปิดขำๆกันเองอะไรเงี้ยแต่ก็อ่ะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมได้รับชมไปพร้อมกันนะครับโอ้โหไม่ไฟครับใครอะดราวกิสเมื่อวานก็ตัวนี้คุณการันตีบวกแปดคุณผู้ชมครับมาแล้วก็ใบบวกแปดเดี๋ยวผมไปเปิดกับเพื่อนนะฮะจะได้แบบมีเสียงแบบเพื่อนๆด้วยนะใบที่ขอแยกออกมาก่อนครับ hard work ฮะดูคูเร่โอ้ไม่ใช่ใครวะน่ะประเทศอะไรก่อนเนี่ยคูลีบาลี กูจะ crazy จะหลุดเลยเอามาใบสุดท้ายทุกคน
ใบท้ายครับ
ไม่ ก็เมื่อวานเนี่ยพี่แม็กอะแช่งให้ให้มึงอะเปิดได้คูลิบารี่นะแมนแต่มึงอะเปิดได้กาก้า
โอ้ my god ยู ที ไหม ขอตัวเชลซีบวกแปดมา มูดิกมาลูก มูดริก มูดริก เฮ้ย เอ็ม ดี แอล
เอเดลิส
บราซิล
มาซิวเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ โอ้
อุ้ยโอ้โห ไม่ใช่กาเบรียล
โอ้ริชาลิสัน
มีแบบ
โอ้โห แล้วบวกหก
โอ้โหเจสเป็นตัวล่าสุดเลยไม่ใช่เหรอ
ไอ้เชี่ย
พระอานายเมื่อกี้นี่
กูนึกว่าอาไน
ไอ้เหี้ยกูลุ้นเอทีมาแล้วกูอ่านนายมาแล้วอ่ะ
ตัวที่ยี่สิบอ่ะ
ไอ้สัส
เออ
ไอ้เหี้ยมันหลอกสามสาม
แม่งอาร์เซนอลมาเศร้า
สามตัวเลยเหรอวะ
อะไรรอดมาให้ไข่วะอะไรกู
กูขอเชลซีมึงให้อาร์เซนอลกูเหรอ โอ้โห เฮ้ยแต่บวกแปดตรงเนี้ยไอ้ stat เยอะนะเว้ย
เยอะดิเยอะดิพี่ลองไปดูดิ
มันแต่มัน โอ้โหออกหกอ่ะ
โอ้โหร้อยยี่สิบหก เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ดิ ร้อยยี่สิบหกเหมือนกัน
โอ้มีคนหาด้วย
เฮ้ยเอ้ย
พี่ดูผมดีกว่าพี่ดูผมดีกว่าดิ
แน่นอนคืออะไร
เฮ้ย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 ไหนบอกไม่เปิดอ่ะ
พี่ดูผมดีกว่า
เฮ้ย
พี่ดูผมดีกว่าดิ
เอ้ยการ์ดมา
มีคนอดรนทน
ใบใช่
พี่ดูผมดีกว่าดิ
ไม่ไหวว่ะ
ประเทศใช่ตำแหน่งใช่ไอ้
พี่ดูผมดีกว่า
ไหนไหน
เหี้ย
ท่าทางความร่ำรวย
ไหนไหน
สวัสดีครับมาครับมาครับ
นี้หมอ
มีคนอดทนไม่ไหวว่ะคนดู
ร่ำรวยร่ำรวย
มาครับมาครับ
โอ้โหกูว่าไม่
อ่าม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 า
มาแล้วไอ้คนนี้เขาเปิดทีมเปิดขั้วว่ะเขาไม่ลงไม่ลุ้นเลยเว้ย
อ่า
มาว่ะ
ดูทำไมให้เหนื่อยครับ
เขามาเขากดเขามาเขากดอะไร
มาดอกมาดอกตัวไหนมันก็ได้ตัวนั้นแหละครับ คน
เฮ้ย
hard work hard work ไม่น่าแพงนะ
ฝรั่งเศส
ใครวะ
มาจาก เอ๊ะใครวะ
โอ้โหดูดู
น่าสองแสนกว่า
ทีมดิ
โอซิล่า
โรซิล่า
เออสองแสนกว่า
เห็นประเทศเห็นทีมแล้วแบบ
เวิร์กมันต้องโปรตุเกส
หมดหวังอะ
ซี เอ เอ็ม เท่านั้น
อ่า
ใบนี่แหละน้อง <laughs> ใบนี่แหละน้อง
เอ็ม ดี แอลมา
ใช่
เอ็ม ดี แอล มา
ต้องล้าง
ยู ที เอฟ ดี แอล
ไอชื่อชื่อไว้ใจกูยังตึกตึกอยู่เลยเนี่ยตอนเนี้ย
น้องจะได้ น้องจะได้ขายนอกจากใบนี้แล้วก็ไปเล่นกิจหมื่น
ยู ที ยู ที เอฟ ดี แอล
ก็สั่งเลยอ่ะ
บราซิลเอ็ก
เชลซีมาขายให้พี่น้อง
ยู ทีเอฟ
ขอเชลซีขอเชลซี
ดี แอลบวกแปด ขอบวกแปด
อุ้ย เอ็ม ดี แอล
อุ้ย
โอ้ฝรั่งสเปนโอ้แบ็ค
โอ้แบ็ค
โอ้ใครวะ
อุ้ยเจ้าเดียวมาเปล่า
บวกแปด
โอ้ไม่ใช่ครับเราโอ้โหแล้วดูราคาเลย
แคปเลยนะ มาเลย
ใครไปยุน้องเติมวะ
แคปดาวิยา
อ่า
ใครไปยุน้องเปิดวะ
น้องเหมือนข้างเอง่
อาอ่า
เอ๊ะขายได้ขายได้ร่ำรวย
หนึ่งแป๊บนึง มันขายไม่ได้ดิพี่
การรวยคนเดียวเลยเนี่ย
โอ้เนี่ยบวกบวกแปดเต็ม
การที่การเข้าไป
เฮ้ยคุณกันคุณรวยคน
ตลาด
ไป
เดียวเลยเหรอใครเขาจะไปยอมกันวะคนดูผมอยากจะรู้เหมือนกันเออจะให้เพื่อนผมคุ้มคนเดียวไม่ได้นะครับมานะครับมี ไอ ดี นึงผมเติมมาเยอะเหมือนกันนะแต่โชคดีที่มันมีคูณสองนะคุณผู้ชม ก็จะเฉลี่ยแบบ ไอ ดี ละพัน นะครับมาเพื่อนผมมันไฟได้ไงว่าใบเนี่ยผมเปิดมาสี่แพ็คแล้วนะไม่ไฟเลย โอ้โห เบิร์กแคมป์ครับหกหมื่นเหมือนมัน rate ประมาณนี้นะดราวกิตร้อยสิบเจ็ดเบิร์กแคมป์ร้อยสิบเจ็ดนะครับการันตีคุณผู้ชมครับ จากแบบเปิดกันเล่นๆขำๆกับเพื่อนนะครับสู่การทำคลิปเฉยเลยนะครับโคตรงง มันต้องไฟอยู่แล้วครับ เอช จี สเปน เฮ้ย ซาอูเหรอแพงอยู่นะคุณ หกแสน เอ็ม ครับผมซาอูนิเกวสครับตัวนี้ขายได้เก่งด้วยคุณผู้ชมครับ ใบสุดท้ายคุณผู้ชม ขอเบิ่มเบิ่มหน่อย เบิ่มเบิ่มหน่อย โอเคอยู่ที่ ฮะ ใครอะ อุ้ยอเล็กซิสซานเชส สี่ล้านล้านครับร้อยยี่สิบหก ยู ที ครับคุณผู้ชม เฮ้ยผมว่าขายได้นะเนี่ย เผลอๆผมคิดว่าน่าจะได้ค่าแพ็คคืนอยู่เหมือนกันครับผมโดนไปพันหนึ่งคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวคลิปที่ลงก็น่าจะยังอยู่ครับสำหรับแพ็คใครที่อยากลองก็แนะนำครับผมนะเพราะว่าเราเติมถ้าเติมคูณสองเนี่ย หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองครับ ผมว่า แอลเอ็น
สามปีล่างรวยครับสามปีล่างรวย
ผมว่า แอลเอ็น
ยังไงก็รวย
ซี ซี เอฟ ซี
ผมว่า แอลเอ็นคุณ
ยูเว่
ปีดานยูเว่
ซี ซี เอฟ ซี ยูเว่
โอ้ยฮาร์เวิร์ก
ฮาร์ดเวิร์ก อิตาลี
ตาลี
เซนเตอร์
ไอ้นาโปลีใครอะ
นาโปลี
นาโปลีเยอะนะ
โอ้
เออเยอะเยอะเยอะ
ใครครับเนี่ย เตเบสที่น้องอยาก ได้ตัวนี้แหละ
ยู ที เอส ดี แอล ยู ที เอสดี
เตเวส
แอล
เตเวส
เตเบสตัวนี้แหละ
ใครมาก่อนตอนนี้ใครมา
ตัวไหนก็ได้ขอเป็นบวกแปดให้น้องอ่ะ
เอเวสเอเดลิกแปด
ไป
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครวะเนี่ย
โอ้โหแบ็กซ้ายดิเซ่
ใครอะแอล
แปด
แปดไหม
โอเคแปดอยู่
นานอยู่
เออร่ำรวยนะครับถือว่าร่ำรวยนะฮะ
ไม่แย่
แมนซิตี้
แย่ไหมคือแย่อยู่นะล้านหก แต่ก็ยังดีที่แปดน้องชายผมอัดอยู่ไม่เป็นไรผมอัดอยู่
เออ ไปเลยนะ ไปเลยนะ
บอกเขาไปดูช่องนี้เขาพอแปะช่องไป
ไปมา
อุ้ยไฟเฉยเดียว
เฮ้ยบราซิล
ดิว
นี่ไงโรดิโก้นี่ไง
บราซิล
โรดิโก้อีกตัวหนึ่งไง
เฮ้ย
โรดิโก้ไง
โอ้ยตัวนึงโอ้โห
โอ้แล้วมือก็ทองจัดเลยว่ะ
หวานเจี๊ยบ
เออแล้วเขาไฟใบนี้สองทีเลยนะเขาเปิดสองรอบอะ
เอชทีด้วยพี่
ใช่ป่ะ
กับเฮดจีอ่ะ
เฮ้ย เอช จี เผื่อตัวเบิ่มเบิ่มไง
จริงครับจริงครับ
เบิ่มเบิ่ม เบิ่มเบิ่ม
นี่ไง
ฮาร์ดเวิร์ก
โอ้โห
เฮ้ยปีก
แอล ดับเบิลยู
เลสเตอร์เหรอ
อังเกีย
โอ้โห
อาร์ยู
อายิว
สอง
สองแสน
จอร์แดน
แสน
ก็ไม่แย่เนาะ
จอแดนด้วย
รวยเลยครับ
ผมอยากเห็นเอ็มดีแอลบวกแปดนะครับ
ตุ้มตุ้มต่อมต่อม ตุ้มตุ้มต่อมต่อม
จัดให้ผมดูหน่อยคุณกันมือคุณทองอะ
ตัวอะไรก็ได้บวกแปดขอแค่บวกแปดมา
M เอ็ม ดี แอล ไป
พี่กัน
อย่าให้เสียชื่อ
มือทองหนอง
เฮ้ย
โอ้โห
ปื้อ
มือท้องหนองปื้อ
เฮ้ยตัวเดียวกันเลย
ผมผมเอาไปแล้วครับบอกแปดอะผมเอาไปแล้วครับ
เฮีย
บอกแปดผมเอาไปแล้วครับ
โหดหนักจัด
จุดเติมดีไหมเนี่ย
โคตรหนัก
เนี่ย
ปิดจอยังปิดจอยัง
ไม่พี่อันนั้น
เขาเปิดแบบเขาไม่คิดเลยนะ
ยังใบนี้ไม่
ภาพที่คุ้นๆเหมือนเขาเปิดกิจหมื่นนะนะอุ้ย เอฟ ซี
เฮ้ย เอฟ ซี
เนี่ย
โบมูโคโค่ไอ้เชี่ย
มูโกโก้
เนี่ย
มูโกโก้
เอฟ ซี รวยทุกตัวยกเว้นตัวเนี้ย
เนี่ย ชุดก็ไม่ได้
โอ้ my god
เอ็มดี
เฮ้ยอะไรอะ
แอล เนี่ย เอ็ม ดี แอล
อะไรอะโอ้มีจอด้วยเอา
เอ
เฮ้ย
ไป นี่
มีสูตรด้วย
เฮ้ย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 
เอาเอาพี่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 ไออยู่ดีอยู่ดีอยู่ดี
เอาเอาเอา อยู่ดีอยู่ดีอยู่ดี
อยู่ที่อยู่
มีคนลงมีคนลงมีคนมีคนลง
ไอ้เหี้ยมีคนโลกมีคนโลก ไอ้เหี้ย stream streamer หน้าใหม่ปะเนี่ย
อยู่ที่อยู่
ไอ้โปเกมอนมึงนิ่งๆดิ
มือไม่นิ่งครับมือไม่นิ่ง
อยู่ทีวะ
โอ้โห
ประตูมันอะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ย
ท้าย
ตำนานไม่ใช่ตำนานเลยอันเนี้ย
ประ ประตูหรือเปล่าชุดเหลืองอะ
ชุดเหลืองมาเลย
เหลืองมาเลยอะ
ชุดเหลืองมาเลย
ต้องดู stat ดู stat กับ
บุตรดอทมูล
อุ๊ยโอ้โฮใช่แล้ว
โดดอทมูล
ดอร์ทมุนด์
ประตูดอทมูลเปล่า
ใครวะ
บันเหรอ?
ดู stat
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ประตูไม่ใช่ประตูโอ้โหเซเล่
อ๋อซูเล่
โอ้ยผมคุ้มสุดครับโทษที
ซูเล่บวกเจ็ด
ร้อยยี่สิบห้า
อยากได้ บวกเจ็ด
สำหรับใครที่อยากเข้า Discord เพื่อพูดคุยกันหรือว่าเล่นเกมกันแบบนี้นะครับก็เพียงแค่กดสมัครสมาชิกได้ครับผมราคาเริ่มต้นแค่สามสิบห้าบาทเท่านั้นครับหรือถ้าเกิดว่ามีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทักแฟนเพจมาเพื่อพูดคุยกันได้นะครับ